ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันกับช่องรีวิวสินค้าปัญญาแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะคะ วันนี้อยู่กันที่สาขาสองนะคะ พิกัดร้านอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นแทรกเตอร์คูโบต้ามือสองรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด สภาพสวยเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้แนะนำเลยค่ะ ใช้งานไม่หนักนะคะ เพราะว่ารถไม่เคยติดตั้งชุดใบมีดดันดินมานะคะ แล้วก็เป็นรถ สามสิบสอง แรงม้ารุ่นใหม่ล่าสุดตัวท็อปเลยนะคะ ดูรอยมาร์กดูสีเดิมจากโรงงานนะคะ อยู่ครบเลย ไม่มีรอยแกะรอยถอดใดๆนะคะคันนี้สภาพสวยมากๆนะคะ มาดูชั่วโมงการทำงานค่ะ คันนี้ใช้งานมาที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ ท่านที่ตามหานะคะ คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด นะคะ คันนี้ สามสิบสอง แรงม้านะคะ ตัวนี้ สภาพนางฟ้านะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้นะคะ หนึ่งชิ้น เป็นฐานพ่วนนะคะ ห้าใบยี่สิบสอง ตราช้างนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงที่ร้านได้เลยนะคะ คันนี้เราเปิดราคาไว้นะคะ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงหนึ่งชิ้นนะคะ สนใจนะคะ เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงกันได้เลย ท่านที่ไม่สะดวกมาดูนะคะ จะแอดไลน์นะคะ ขอรูปขอคลิปวิดีโอการทดสอบเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ค่ะ สนใจสินค้าคันอื่นรุ่นอื่นนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะของรถแทรกเตอร์นะคะ ก็ทางร้านเราก็มีไว้จำหน่ายบริการคุณลูกค้านะคะ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ